กราบสวัสดีท่านผู้ชม สิบสอง คนนะครับ เอ้ย สิบสอง คนว่ะผู้ติดตาม สิบสอง คนนะครับ วันนี้ผมก็มา
มาได้อะ
เขา เขาวงกต เขา เขาเข้า
เขาส่องกระจก
เขาส่องกระจกครับ ไม่ใช่เขาวงกตนะครับ ขอโทษที
ไอ้แจ็คเส้นเราแต่เช้าเลยนะ
นี่คือลำคาญ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ขึ้นมาสู่บนยอดเขาแล้วครับ
เฮ้ยหากูด้วยดิ
โอ้โห นี่ครับ
ของอันตราย
จะกอดกูทำไมเนี่ยมันกอดกูทำไมเนี่ย
ของอันตรายมาก หัว
ข้างบนนะครับ
เออน้ำ
คุณทำอะไรครับคุณสมิธ
ต้องอยู่ลุมผู้ชายคนหนึ่ง
สมิธอ่ะ สวัสดีครับนี่สมา
这次
นี่เพื่อนผมนะครับชื่อ
我真的睡着了。
พี่หอมนะครับ เรียกว่าเรียกว่านุ่นก็ได้ครับเนี่ยครับไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่เรียกว่าอิสัตดิฟนะครับ
เฮ้ย
จากช่องอะไรครับ
ฮะ
จากช่องอะไรครับ
เป็นทัวร์นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะ
เออแต่ว่าหาเจอคนตึงยิดเก้แบบอยู่หลังฮาตลอดเลยอะโผอะเขาว่าโผละ มาถ้ากลับแล้วกลับตามบ้าน ไปกระตุ้นกระตุ้นไปบ้านหลวงเลยอะ ถ้าไปห้างถึงจะได้อ้อมเหรอ ไปแต่ว่าแม่ปุ่มนะ
ครับ ฟังตรงนี้หน่อยนะแป๊บ
ให้ให้แวะบ้านก่อนเดี๋ยว
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอีกแล้วครับทุกคน โซ่รถผมปุดครับ จบเลยครับ
ไอ้นอนไข่นะบ่า
兴趣，
ยี่นอนคิงรถคิงอ่ะ
我真的睡着了。
เออ
โอเคกำความแม่งเลย
นี่ครับ ง่ายยังไง
ถ้าจะเอาตัวเนี้ยออกให้มันอ้ากันออก เข้าใจก็
เอากันไกลกันไกล
ทำสำเร็จนะครับนี่ครับโอ้โหเป็นชั่วโมงครับจนหนึ่งชั่วโมงผ่านไปครับ
อันนี้มันใจอะไรนั่นน่ะ
เดินทาง เดินทางกันต่อเลยครับ เราก็ถึงวัดสันตินิคมเรียบร้อยแล้วครับ กว่าจะมาถึงครับ อือหือ
นั่งเลยตามสบาย
เซฮัลโหลกล้องหน่อย อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวกดผู้สวรรค์กันนึงครับ กดผู้สวรรค์
อะไร
ฮะจะแว่นะ
เป็นไงบ้างครับพระเลิศเมื่อกี้
ร้อนจ้า นี่ว่าถึงยังไว้ นี่มาใส่รองเท้ามา ข้าวแดงข้าว
สวัสดีครับเป็นแป๊บซี่
ครับในอนาคตด้วยนะ
ผมรู้สึกว่าทำไมพื้นมันเปียกจังครับ ไม่ไม่รู้สึกกับเปียกเลยครับ เปียกเลย พื้นเปียกเลยครับ
อยากขึ้นสวรรค์แล้วมาส่งที่หลัง
ทุกคน ผมโคตรข้องใจครับ ชั้นนรกลงไม่ได้ครับ อือหือ
ลงไปแอบลงแอบลงไปปะแอบลง
ผมพูด อือหือชั้นนรกลงไม่ได้
อันนี้ช่างมนุษย์กาด้วยช่างมนุษย์นี่อย่างห้อง
กะว่าจะให้ท่านผู้ชมเข้าไปเยี่ยมชม ชั้นนรกอะครับ ครับ เราก็ต้องขึ้นไปชั้นสวรรค์แทนครับ นะครับ
คุณต้องการบอกอะไรไหมว่าชนะโลกมันปิดชนะโลกมันปิดปิดคุณรู้สึกยังไง
เศร้า
เศร้าเนาะเศร้าเลยเนาะ
มาสิ มาสิมาสิอ่ะ มามาสอนกันไหม
เฮ้ยนู่นนี่นู่น
อ่ะ
ครับเบื้องหลังการถ่ายรูปนะครับ
มาสอนกันใช่ไหม
มันตรงเหรอ
เออตรง
ชี้
เนี่ยเดี๋ยวเรา
ชี้
เท่เลยเอา เท่ๆเลย คิงต้องแบบเท่ๆเพราะคิงจะมีปีกบินไงเอา
เอาขี้เป็นนกเหรอ
เออ
เย้
Very good สมิธบอย เลยล่ะ เปิดปั๊บทักเก๊เท่ อ้อมอยู่ไหนนะ
สีสันสวยงามครับสดใสมากครับ ต้องที่นี่ที่เดียวครับ วัดสันตินิคม อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปางนะครับ
สมมติว่าจะออกกลางบ้านมันคุ้ม
ล่าสุดครับมี มีคนขอให้สอบติดรอดอครับ
ในห้างอย่างนะไอเฟิร์น
ครับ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  ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ
ตั้งกล้องไว้ถ่ายอย่างจะกันถ่ายมาตามตามใครจะตั้ง ตั้งจะได้หรอกล้องหน้ามันตั้งได้นี่กะได้ ตั้งได้สาม